สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม มาพบกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยครับผมกับคลิปเกี่ยวกับ ตลกคาเฟ่ นะครับ ยุครุ่งเรือง นะครับ หรือว่าตลกคาเฟ่ยุค 90 นั่นแหละ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้เกียรตินะครับ รับชมคลิป ชมโฆษณา แล้วก็กด Subscribe นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้กำลังรอรายได้จากช่อง YouTube อยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ 50% นะครับ ก็เขาให้ครบ 100% นะ ตอนนี้ผม อยู่ที่ 50% นะครับ ก็ยังรอ ความเมตตาจาก FC นะครับผมที่ จะ ให้การสนับสนุนในการชมคลิป แล้วก็แชร์คลิปให้กับ บอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับ จะได้มีรายได้ในส่วนนี้เนาะเอามา แบ่งปัน ค่าใช้จ่ายให้ครอบครัวด้วยนะครับ ได้ค่าขนมให้ลูกชายด้วยเนาะก็โอเค เดี๋ยววันนี้ มีคนขอมานะครับ บอกให้ทำคลิป ค้นหาตลก หลายๆแบบหลายๆประเภทเนาะแต่ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับบางครั้งเนาะผมอาจจะไม่ ข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วนนะครับ บางคนก็เก่านานนะครับ แล้วก็ มีคอมเมนต์มาขออีกนะครับ ให้ทำคลิปเกี่ยวกับ วงเกี่ยวกับตลกนี่แหละ แต่เกี่ยวกับ หลายๆ หลายๆเกี่ยวข้องเนาะบางครั้งผมก็ไม่สามารถที่จะทำได้เนาะบางทีเราก็ไม่สามารถไป พูดได้ทั้งหมดนะครับ หรือว่า ไปพาดพิงหรือไปเกี่ยวข้องอะไร กับบุคคลที่ 3 หรือ มากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแค่คลิปนำเสนอนะครับ ว่าบุคคล ต่างๆเหล่านี้ก็เป็นครูบาอาจารย์เนาะซึ่ง หลายๆท่านนะครับที่ เคารพนับถือกันนะครับ หรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงกันนะครับ ในวงการตลกที่ผมก็เป็นหนึ่งในสมาชิกศิลปินตลกประเทศไทยนะครับ ก็ อยากจะให้ FC ได้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ผมก็ความ เป็นจริงหรือการนำเสนอนะครับ ครบถ้วนบ้างไม่ครบถ้วนบ้างนะครับ ก็ขออภัยนะครับ แต่หลักความเป็นจริงแล้วก็ผมก็จะหาข้อมูลนะครับที่ค่อนข้างที่จะ ให้ FC ได้รับรู้นะครับว่า วงการตลกมีอะไรอย่างเช่นคลิปที่คนดูเยอะเนาะอย่าง คลิปตลกที่ท่านที่เสียชีวิตจริงๆเยอะมากนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะทำได้หมดเพราะว่าตลก ในวงการ คาเฟ่หรือวงการตลกในสมาชิกนะครับหมู่สมาชิกในสมาคมศิลปินตลกมันเยอะนะครับบางคนก็ที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง ส่วนที่แบบที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นเกี่ยวเฉพาะตลกที่ใช้เชิญยิ้มจริงๆเนาะส่วนพวก อาจารย์ดีดอกมะดันอาจารย์ดอนจมูกบานอาจารย์เด่นดอกประดู่อะไรพวกเนี้ยพวกครูบาอาจารย์พวกเนี้ยเขาก็จะคือพวกนี้มีชื่อเสียงอยู่แล้วอาจารย์ตลกรุ่นครูพวกเนี้ยนะครับแต่ว่า เราไม่ได้นำเสนอหมดเนาะถ้านำเสนอหมดมันเยอะนะครับผมก็จำไม่ได้ตลกรุ่นเก่าๆที่เสียชีวิตไปก็เยอะนะครับเยอะมากนะครับ อ่ะเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับขออภัยที่ พูดคลิปไปเรื่อยเนาะแต่ว่าก็ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ ฟังผมพูดก่อนนะอ่ะคลิปวันนี้ผมจะ นำเสนอ ตลกที่ เป็นคนต่างประเทศนะครับ ที่เข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยนะครับเป็นชาวต่างชาตินะแต่มาเล่นตลกคาเฟ่มาเล่นตลก วงการตลกศิลปินตลกของเราเนี่ยนะครับตั้งแต่ยุคก่อนๆแต่ว่ามีไม่หลายคนเนาะ บอกไว้ก่อนนะครับว่ามีไม่กี่คนหรอกแต่ว่าอยากนำเสนอนะครับว่ามีใครบ้างนะครับเอาเท่าที่ผม น่าจะผมเคยเห็นนั่นแหละเคยเห็นรู้จักกันก็มีนะครับ นึกได้ก็มีเนาะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยว่าตลกที่เป็นฝรั่งต่างชาติหรือเป็นคนต่างประเทศนะครับที่มาเล่นตลกคาเฟ่ตลกในประเทศไทยเป็นตลกไทยมีใครบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม
คนแรกเลยครับที่เข้ามาเล่นตลก ที่คาเฟ่นะครับในยุคเมื่อสัก30 ปี ที่แล้วเนาะ ฝรั่งคนนี้มีชื่อว่า บิลลี่นะครับ ซึ่งประจำอยู่ตลกคณะป๋าเทพโพงามนะครับ น่าจะเป็นฝรั่งคนแรกๆนะครับที่เข้ามาเล่นตลก แบบจริงจังนะครับอันนี้เป็นแบบเล่น ตลกเป็นอาชีพเลยนะครับในยุคนั้นนะ ยุคสมัยที่ ตลก เฟื่องฟูนะครับตั้งแต่สมัยพี่มัม นะครับป๋าเทพนะครับตลกคณะเทพโพงามก็ครบเซตนะครับโดยมีฝรั่ง คนนี้เนาะที่ชื่อว่าบิลลี่นี่แหละนะครับที่ป๋าเทพเรียกว่าบิลลี่ นะเล่นประจำอยู่ คาเฟ่ ต่างๆเนาะทุกๆวัน ก็อยู่ได้นานนะครับคนเนี้ย อยู่ได้ นานนะสังเกต เท่าที่สังเกตนะใครดูม้วนวิดีโอนะครับเนี่ยตั้งแต่ชุดนู้นนะครับพี่น้อยพี่แฉ่งพี่มัมนะครับ ป่าเทพนะครับ ก็ อยู่ได้นานเลยแหละในม้วนวิดีโอเนี่ยค่อนข้างจะ หลายม้วนนะครับที่ ฝรั่ง คนนี้นะครับ เข้ามาเล่นนะครับ คนต่อมาครับ ฝรั่งคนนี้ก็ ชื่อจอห์นนะครับอยู่ประจำกับทีมงาน พี่แฉ่งช่อมาดันเนาะสมัยนั้นก็ น่าจะเป็นยุคที่พี่แฉ่งออกมาจากคณะป่าเทพโพงามนะแล้วก็มาทำทีมเองนะครับ ทำคณะเป็นของตัวเองแล้วก็ได้นำ ชาวต่างชาตินะครับ คนนี้เนาะ ซึ่งก็เป็นพวกกันนั่นแหละ คนนี้ก็มาเล่นประจำอยู่กับพี่แฉ่งผมก็เคยเห็นตัวจริงนะในยุคเมื่อก่อนเนาะสัก20ปลายปี นะครับตอนนั้น20ปลายปี30ปีแล้วแหละเคยเห็นเล่นอยู่ ที่คาเฟ่พวก พระรามเก้าพวกกรุงธนพวกอะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นแนวทางคล้ายๆเพราะว่าคล้ายๆป่าเทพเพราะว่า พี่แฉ่งนี่แกก็เล่นอยู่กับตลกคณะป่าเทพโพงามอยู่แล้วนะครับก็เลยใช้แนวทางเดิมแนวทางเดียวนะครับคล้ายๆกันนะครับ ได้เอามาปรับเล่นกับ ฝรั่งนะครับ คนนี้ คนต่อมาครับคนนี้แค่เห็นหน้า ประชาชนก็รู้จักนะครับ โจอี้เชิญยิ้มนะครับเป็น ตลกชาวแอฟริกานะครับชาวกาน่านะครับซึ่งมาเล่นตลกอยู่กับตลกคณะ ถั่วแระอยู่กับพวกพี่นุ้ยเชิญยิ้มเนาะ อดีตนั้น โจอี้ก็เคยเป็น นักฟุตบอลนะครับ นักเตะทีมชาติ U17 ของกาน่าเนาะ แล้วก็มาค้าแข่ง อยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็ จะมาเล่นอยู่ที่ สโมสรยาสูบนะครับช่วงหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับเป็นผู้รักษาประตูเนาะ แล้ว ได้มาเล่นหนังของป่าเทพนะครับน่าจะเป็นหนังเรื่องดึกดำดือนี่แหละที่ทำให้ โจอี้กาน่านะครับมีชื่อเสียงนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ มาประจำการอยู่ตลกคณะถั่วและเชิญยิ้มนะครับในชุดพี่นุ้ย นะครับพี่ใจแอน ชุดนั้นแล้วก็ทำให้มี หนังมีละครมีรายการทีวีต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ คนต่อมาครับคนนี้นะครับ จอห์นนี่มกจกนะครับ ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ พี่เหลือเฟือมกจกเนาะอยู่ช่วงโหนานนะครับ ก่อนหน้านั้นก็เคยอยู่ตลกทองก้อนนานาชาตินะครับ พี่ทองก้อนเนาะที่ทำตลกฝรั่งนะครับ ตลกต่างชาตินะครับ แล้วก็มาอยู่กับ พี่เหลือนะครับ ก็เราก็มีผลงานเมื่ออดีตเคย จอห์นนี่นี่เคยไปอยู่ที่กัมพูชาเนาะไปเล่นตลกใช้ภาษากัมพูชา ถือว่าเขาเก่งนะเขาเป็นคนอเมริกานะครับ สมัยก่อนมาอยู่กับทีมงาน ทองก้อนนานาชาติ ตอนนั้นหุ่นไม่ใช่แบบนี้เนาะตอนนั้นเขาตัวเขาผอมๆนะครับ หุ่นดีเลยนะครับผม อ่ะคนต่อมาครับเพื่อนของ จอห์นนี่แหละจอห์นนี่นี่แหละนะครับ บักหยองนะครับ คือพวกเราวงการตลกเนี่ยจะรู้จัก เขาชื่อว่าบักหยองบักหยองนะเขาเป็นคนอิสราเอลนะครับคนนี้ นะครับ จะพูดภาษาอีสานเนาะพูดภาษาไทยสำเนียงอีสาน เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเคยอยู่ภาคอีสานนะครับ เขาก็เลยจะพูดเฉพาะ แบบไม่ใช่พูดภาษาไทยกลางนะ ไม่ใช่กรุงเทพภาษากรุงเทพเงี้ยภาษาอีสานเลยนะครับ แต่เป็นคนอิสราเอลเนาะนี่ก็คือจอห์นนี่นั่นแหละเสื้อขาวผูกเนคไทสีแดงนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันนี้ก็เป็นทีมงาน ทองก้อนนานาชาติเนาะที่เล่นออกทีวีอัดรายการต่างๆ นานานะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ หลายปีต่อมานะครับ ก็ แยกย้ายกันนะครับทำมาหากินนะครับ คุณจอนนี่นะครับบอกหยอง แต่บักหยองนี่ไม่เห็นนานแล้วเนาะแต่ก็ยังออกคลิปนะครับกับ จอนนี่อยู่บ้างนะ จริงๆเขาก็ หลายคนแต่เท่าที่ข้อมูลผมก็ไม่ทราบคนอื่นนะเพราะว่าคนอื่นไม่ได้โดดเด่นนะครับตลกที่อยู่ในทีมงาน นี่นะครับของพี่ทองก้อนนะพี่ทองก้อนก็เสื้อขาวนั่นแหละนะครับ คนต่อมานะครับผม คนนี้ก็เป็นเพื่อนผมนะครับ ผมจะเรียกเขาเขมรเขมรแต่เขาเป็นคนกัมพูชาจริงๆเนาะ เคยเล่นตลกอยู่คณะพี่เหลือ แล้วก็มาอยู่กับพี่หยองเนาะ อยู่หยองลูกกีนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะแต่ชื่อในตลกเขาก็เล่นเขาชอบเล่นนะ ชื่อโปงกระดางอะไรของเขาเนี่ย บางกระโดงอะไรนี่แหละนะครับ เป็น คนกัมพูชาแท้ๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่เขมรบ้านเรานะ ไม่ใช่สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ อันนี้เป็นคนกัมพูชาจริง ๆ เลยนะครับ ก็มาเล่นตลกคาเฟ่อยู่ นานนะครับตั้งแต่ยุคก่อนนะครับ ก็จน ปัจจุบันนั่นแหละนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังทำมาหากินอยู่บ้างอะไรบ้างเนาะ อ่ะโอเค ขอบคุณทุกคนนะครับข้อมูลของตลกต่างประเทศต่างชาติที่มาเล่นตลกคาเฟ่ก็มีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปจะนำเสนออะไรก็ ฝากไว้ติดตามนะครับ กดถูกใจกดไลค์กด Subscribe เพิ่มเติมให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้คนติดตามเป็นหมื่นเร็วๆนะครับ ฝากกด Subscribe ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับผมมีอะไรดีๆมาให้กับ FC ได้ชมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม